หน้ากากกาสอนถอดหน้ากากครับ
ไข่มุก
ขนมจีน
สาวร่างเล็กคนนี้ครับแต่น้ำเสียงทรงพลังเหลือเกิน
เนย เนยซินยอริต้า เนยซินยอริต้า
ไข่มุก
ได้เวลาแล้วครับหน้ากากกาสอนถอดหน้ากากครับ
ไง
ขอเสียงปรบมือให้กับคุณ คุณเนยซินยอริต้า
สวัสดีค่ะ สวัสดีคณะกรรมการทุกท่านเลยนะคะ สวัสดีครูอ้วนด้วยค่ะ
สวัสดีค่ะเนย
<laughs> ค่ะ ก็ต้องขอขอบพระคุณพี่อ้วนนะคะ หรือว่าครูอ้วนที่ทุกคนรู้จักกันนะคะ ครูอ้วนคือเขาเรียกว่าเป็นแรงบันดาลใจของเนยตั้งแต่เด็กเลยค่ะ คือครั้งแรกที่ที่เดินไปบอกคุณพ่อคุณแม่แล้วบอกว่าขอไปเรียนร้องเพลงกับครูอ้วนมณีนุชเสเมรสุตอะไรเงี้ยค่ะ คุณพ่อคุณแม่ก็
เจาะจงด้วยเหรอว่าอยากเรียนกับครูอ้วน
เจาะจงว่าจะไปเรียนกับครูอ้วนค่ะ แต่ว่าเราเป็นคนชลบุรีใช่ไหมคะ
ครับ
จะมาเรียนก็คือแบบยากมากอะไรเงี้ยค่ะ ก็รอจนแบบเออโตประมาณนึงก่อน แล้วก็มาเรียน แล้วก็คุณพ่อคุณแม่รวมทั้งญาติพี่น้องที่บ้านทุกคนก็คือคอยไปรับไปส่ง เพราะว่าทุกเย็นจะต้องมาที่บ้านครูอ้วนก็คือแบบมาจากชลบุรีทุกทุกวันทุกอาทิตย์นึงต้องมาสองสามครั้งอะค่ะมาแบบ
และเป็นไงบ้างครับมาร่วมรายการ The Mask ครับ
รู้สึกดีใจมากๆนะคะ เพราะว่ารอที่จะได้มาร้องเพลงที่รายการ The Mask นะคะ มาแบบตั้งแต่ซีซั่นแรก
โอ
แล้วพอถึงถึงตอนนี้คือดีใจแบบแค่ได้ร้องเพลงแบบเพลงแรกก็ก็ดีใจมากแล้ว
้ ครับ
คือคือแบบว่ามันคือประสบการณ์ชีวิตที่ดีที่สุดหลังจากที่เราเคยออกอัลบั้ม เราเคยมีเป็นศิลปินแล้วอะไรเงี้ยค่ะ นี่คือแบบเป็นเป็นความประทับใจ แล้วก็เป็นประสบการณ์ชีวิตที่ดีจริงๆค่ะ
แล้วทำไมถึงเป็นกาสอนครับเมื่อกี้บอกเป็นคนชลบุรี
ใช่ค่ะ เป็นคนชลบุรี แล้วก็เป็นคนอำเภอบ้านบึงนะคะ ที่ณปัจจุบันยังอนุรักษ์ประเพณีวิ่งควายเอาไว้อยู่นะคะ อยากจะถ่ายทอดประเพณีนี้ออกสู่สายตาประเทศของเรา แล้วก็ออกสู่สายตาชาวโลกด้วยค่ะ ก็ต้องขอขอบพระคุณ Workpoint นะคะ แล้วก็รายการ The Mask นะคะ แล้วก็กระทรวงวัฒนธรรมนะคะ ที่ถ่ายทอดวัฒนธรรมในหลายรูปแบบของประเทศไทยเลย เป็นการผสมผสานผ่านศิลปะทางการร้องเพลงและการแสดงโดยผ่านรายการ The Mask Singer Thailand นะคะ ขอขอบพระคุณจริงๆค่ะ ที่เห็นความสำคัญค่ะ ขอบพระคุณมากๆค่ะ
ขอบคุณมากครับขอบคุณทุกหน่วยงานที่เกี่ยวข้องครับเพราะว่าเราทุกคนครับก็พยายามครับที่จะเผยแพร่ภูมิปัญญาทางวัฒนธรรมของไทยนะครับไม่ว่าจะเป็นประเพณีวัฒนธรรมการละเล่นอาหารหรือทุกสิ่งทุกอย่างที่แสดงออกถึงความเป็นไทยให้ชาวโลกได้รับรู้นะครับยังไงก็แล้วแต่เป็นหน้าที่ของพวกเราทุกคนนะครับ
ค่ะ
และที่บอกก็คือเคยเป็นนักร้องคือออกอัลบั้มกันมาแล้วแล้วช่วงนี้หายหน้าหายตาไปไปทำอะไรครับยังร้องเพลงอยู่ไหม
ก็ยังร้องเพลงอยู่ แล้วก็มีธุรกิจส่วนตัวที่แบบสืบทอดจาก คุณพ่อใช่ค่ะ
ครอบครัว
ที่จังหวัดชลบุรีค่ะ